ตำ เต้ มาแต่สักไข่
เอ้า
มากับไผ่
ผู้เดียว
นั่งรถยังมา
รถเก๋งหมดแล้วเนาะ
นาซ้ำเจ้านี่ขี่รถเก๋ง
เจ้ากระสังวานเนาะคนเฮานี่บ่เบิ่งแต่หน้าเด้
ไม่หยัง
จิตใจ ข่อยขี่รถเก๋งมันสิเป็นอีหยังข่อยสิย่างมาข่อยบ่ย่างเลยนี่ผมปูสาดไว้แต่เวียนเว้นฝนตกห้ามข่อยกู้หนีซื้อตัวนี้
เอ้า
ว่าสิมาปูมองเขาจักไปใส่บาทนี่มองสิปู ว่าจะมาปูอยู่มองแค้นบ่ได้เขาหื้อหนีนี่จากบาท
อันรถจอดไสล่ะ
จอดไกลๆพูนทางออกไปพูน
เอาขึ้นมามาจอดหน้าวัดนี่
จอดให้หยังแถวนี้เพราะจะโดนกับประกาศเท่าแล้วขยันรถให้หน่อยขวางทางคนอื่น จอดไกลๆสบายใจคอยสบายใจพี่น้องไม่ต้องไปลุกไม่ต้องไปใส่
สำบายใจอยู่ย่ำจอดแต่ว่าย่ำไปเอาเขายันเจ้าเสียใจ
โอ้ยเสียใจอีหยาน
โอ้ยเกิดเขาลักรถไปขายสิบ่ได้ให้น้ำก้นที
โอ้ยลักไปรถรถข่อยลักไปแล้วก็ไปบ่ได้เพราะว่า
เขาลักรถซุมื้อนี่เขาขับไปขายต่างประเทศ
แม่นแล้วรถผู้อื่น รถข่อยลักไปบ่ได้เพราะว่า
คือจะไปบ่ได้อยู่เนี่ย
ไปบ่ได้แล้วเบิ่งได้ไปอย่างเนี่ยเห็นบ่เนี่ยถอดพวงมาไล่มาไว้เลย
ปาดยายจืนเจ้าคือรอบครอบแกะ
ความรอบคอบเต็มโตข่อยบ่ต้องห่วงความรอบ
สุดยอดสุดยอด ดีดี ไม่หยังอ่ะ
ว่าทีมน็อตไม่ใช่ละบาดแล้ว
เออ
เมื่อใดบ่เนาะกูเนาะ
บ่ยากบ่ยาก
อะไร
เอาเครือต้นหมามัดเอา
บ้าจริงเอาเครื่องต้นไม้มากระทั่งเหม็นทั้งขับเลย ที่ฮอดใส่ได้สิ
เอา เหม็นก็จะได้ขับเอาตัวรถเจ้าของ
โอ้ยขับไปพร้อมขึ้นจากอันเขาเสียบน้ำพร้อมแล้ว
เอา ไม่หยังแน่ในตาเนี่ย
เอาก็สิบ่ฮู้จักนี่เนาะนี่นี่ เอ็มร้อยห้าสิบ
แรงเกินใครใจเกินร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
อืม
ก็มากิน
ว่าสิกินนั่นละสิมาลุ้นให้พี่น้อง
เปิดเปิดเปิดเหตุกินน้ำเนี่ย
ว้ายสิมาลุ้นตัว
รุ่นยัง
ได้ฝามีรางวัลถึงห้าร้อยล้าน
โอ้ยคอยหูจักอยู่ อันขั้นเปิดพ่อหม้อมานี่จะได้รถมอเตอร์ไซค์
นั่นละ
ก็เปิดพ่อท่อทหารจะได้ทอง
นั่นตัว
ก็เปิดพ่อคำมาใจเกินร้อยแรกฟรีอีกหนึ่งขวด อยู่ที่ดวง
ฮะ
อยู่ที่ดวง
เอาแม่นี่ดีเลย
คนดวงบ่ดีนะโอ้ยเด็กก็บ่ได้
แม่นอยู่คนเฮาอยู่ที่ดวงอีหลีได้พี่น้อง
อืม
คนเฮาคันดวงดีไปฉี่กับพ่อเฮ็ดเด้
ฮะ ว่าหยังก่อ
คันดวงดีไปฉี่กับพ่อเฮ็ด
อ่า
แต่ว่าคันดวงบ่ดีนี่โอ้ยไปเจ็บเฮ็ดพ่อตายแต่ฉี่เขา
ยายจืน ขี่ผู้ใด
ฉี่ผู้ดวงดีเนาะ
โอ้
เจ้าของตั้งใจไปเก็บเห็ดเอากระต้าไปพอด ไปฮอดเอาขี้เห็ดเพิงตีว่าท่าน ปุ๊บปุ๊บหล่นแล้วแล้วแล้วไอ้
โอ้ ขี่
ขี้ตัวนี้เหม็นเบิดมือวะเนี่ย
เหม็นติดไม่ติดมืออยู่หั่นล่ะ
คำว่าเหม็นก็ถือกับคำโบราณว่าอีก
โบราณว่าหยัง
เหม็นตดเหลียวหนีเหม็นฉี่เหลียวหาแม่นอีหลี
เอ้ามันก็แม่นน่ะเนาะอยู่นำกันหาคนได้กินตดแยกหน้าหนีเบิด ผู้ใดตดอ่ะผู้ใดตดผู้แล้วแต่คันเหม็นฉี่เด้
อยู่ไสอ่ะ ไสเนา เนาะ
หาหาหยังนี่
หากองฉี่นะ
อ๋อ ยายจื้น
ฮะ
ว่าพุ่นดวงเนาะ ไปขึ้นพ่อประวัตินี่เรียกออกจังก็สี่หกบ่
สี่หก
ข้างล่างเนี่ยถือป่ะ
โอ้ยเสียดายหลาย
ไม่หยัง
ว่าได้กลับ
เจ้าเจ้าซื้อตัวไหน
สี่สี่
สี่สี่กับสี่หกกับจังไหนอยู่
กลับมาซื้อไหมนั่นแหละ
โอ้ย อ๋อเปิดเปิดเปิด
คนมักเลขเนาะ
เออ ขอขอขอให้โชคดี เสียงหยัง
มอเตอร์ไซค์
โอ้
สิบ่ฮู้จักเสียงหยังสิบ่ยังนี่
แบะ โอ้ย
เขาแจกอยู่บอกว่า
ว่ามันบ่มี
ลุ่นน้ำกัน
ขอให้ขอให้โชคดี
ลุ่นเด้อพี่น้องเด้อก็จะได้อยากวัดจะวันละมันมันมัน
ไม่หยังอ่ะ
เฮ้ย
ไม่หยังอ่ะ
เฮ้ยอย่า
เอ้าได้อีหลีอ่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อุ้ย อุ้ย ดวงคนเฮา
อ้ายหนอ
ยายจืด อันยายจืด
จักมาเอิ้นเฮ็ดหยังคนกำลังม่วนกับดวงเจ้าของอยู่
บอก
ใจเอ้ย
อันคันคันเจ้าได้รถมอเตอร์ไซค์ให้ข่อยขี่น้ำ
ข้าเจ้าสิมาขี่น้ำข่อยข่อยสิถอดบอกออก บ้าที่
เอาจะมาขึ้นว่าเสียบ่เอากันแล้วดี
จะได้บ่มอเตอร์ไซค์
อยากได้
เป็นรุ่นเอาอย่างนั้นฝาเอ็มร้อยห้าสิบดวงไผดวงมันเนอะ
ห้องไฟห้องมัน
ใจเอ้ย
เจ้าเจ้าได้หม้อมาบ่
เฮ้ยบ่แม่นหม้อมากตัวนี้
พ่อทหาร
บ่แม่นทหาร
เจ้าได้ตัวไหนสัตว์
ขอใคร
ขอไข่ขอไข่ได้หยัง
ได้ฉี่นั่นแล้ว
โอ้ย
เจ้ารุ่นกับดวง
เออเออเออ
ดวงบ่ดีแล้วละมื้อเดียว
บ่เป็นท่าบ่เป็นท่า
เอาสิไป
เอาไหน
อันนักร้องดูเสียงอีสานนี่มีผู้ใหม่ๆมาให้ฟัง
ไว้เจ้าบ่ต้องห่วงดอกระยะนี้เด็กน้อยปิดเทอม
เออ บ่
มีแต่นักเรียน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ้ยผู้หญิงมีผู้ชายมี
โอ้ยจังสิ
อ๋อ
อ๋อมา
เอองามกันแล้วกันละ
ร้องเพลงคือสิม่วนเนาะ
ม่วนค่ะ
เออ
ไม่หยัง
พูนเห็นบอกกองเชียร์เต็มอยู่พุ่นน่ะแฟนคลับ
ยายจืด
คือจังได
เบิ่งเสือเนี่ยค่ะ
คือจังไดจังใส่สิกระโปรงนักเรียน
เอ้าอันนั้นไม่หยังบาดเดียว
ไม่ยังบัดอันนั้นพัดลมเพียง ว่าจะใส่เฮ็ด
อะยังอีก
อ่อนซ่อนนักเรียนไหม
อันนี้นะอันนี้นักเรียนประถม
นักเรียนประถม
นี่นี่อันนี้นักเรียนประถมเนี่ย
แม่นอยู่สินน่ะประถมอยู่แต่ว่าเบื้องหน้ามันก่อสอนอแหละตัวหัน
ละ
ใส่บ่ได้จังไดบ่อาย
เอา
ไม่ยังบัด
คือว่าจะฟันคน คนมากับมีแม่ขอได้ปกป้องให้แม่ขอได้เนี่ย
ไม่ยังปกป้องให้ยัง
เจ้าว่ามันหันไม่หยัง
นี่เมืองสินน่ะมันประถมแต่ว่าน้ำ
แม่จังใด นักเรียนเนี่ยนี่เขาเป็นหมู่กันเด้ฝ่าย
โอ้
ฮะ
ยจะมันอยากเป็นเด็ก
ว่าจะสั่นบ่เฮ้ยโอ้
ว้า
ว้าย
จะมันอยากเป็นนักเรียนเนาะ
โอ้ได้จังหวะลวงเลยเนาะ
กะเล่นกันมันมี limit เด้อ
เอ
เป็นหมู่กันก็ได้
อ ลูกเอ้ยพอหลอดเอ้ย
โอ้
ว่าจังไดลี่
ว้าย
อัน
กูหาหมองลีคนจะได้มันก็ว่าจะได้จืนตัวแล้วบาทเนี่ย
คือได้ยิน
ไปยังว่าต้องมาหากู
บ่บ่ปานนั้นบ่ปานนั้นน้องบ่ปานนั้น
เอาจังสิ
เออ
ไปจังไหนมาจังไหนไปจังไหนมาจังไหน
มานี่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  มา
เออ
ขอ
มามามาถามข่าวถามข้าวกัน
ขอฟังนักร้องหน้าตาดีๆมาได้จังไหน
เออ
มันมาแม่นแนวนี้อยากฟังนักร้องออกมาร้องเพลง
นี่
มันคือผี
โอ้นี่กับว่าท่านได้ถือใจ
มันคือผีบ้าซุ่มอยู่บ่ขอชอใช่ไหม
เออ
วังหันเว้ากันแล้วแม่นบ่ว่าให้หูดสิปาก
โอ้ พูดแล้วสิมันแตก
สอดได้ทุเรียง
ห้วยไม่ต้องห่วงดอกการสอดถ้าเป็นน้อยตั้มสารกับแม่บัดมือบัดเป็นเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
รับหน้าที่ยัง
สอดอย่างเดียว
อ๋อรับหน้าที่เนี่ย
ก็สิตำมันตำบ่เป็นตำบ่ได้ไผบ่เป็น
เออ เออ โอ้โอ้
มีบ่นักร้องมีบ่
มันสิอึดมาไปทีม
เอามา
ผู้ใดอ่ะ
ขอตัวช่วยก่อนเนี่ยยายจื้นดูที่กัดได้ทุกเรื่อง
นักร้อง
อ้าวไม่ยังบัด
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม ตำรวจคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเย็นจะได้ มีชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ๆก็มาจับก็มาจูบก็มาลูบก็มาคำและเขาก็ยำและเขาก็ยีและเขาก็วิ่งหนีไป
โจรบักไหนมันคิดดีแล้วบ่
โจรตาบอด
หนูเป็นและนักเรียนปหนึ่ง
เอา นักเรียนปหนึ่ง
คุณครูใจดีทุกคน
ไปเบิ่งดู
วันหนึ่งละครูสอนหนูว่าหออาหะหออาหาหออีหีหออีข้ามไปเลย
เคยได้ยินอยู่อ่ะ เคยได้ยิน
เอา ห่วย
โอ้ยแล้วบ่อายเด็กน้อยนักเรียนทั้งหนองคายเนาะร้องมาได้จะได้เพลงมูนี่
เออย่างแน่นอนคอยเป็นคนของข้าได้ไอ้
เออ
บอกให้เนี่ย
มันบ่มีได้นี่ร้องแบบนี้
ลูกพ่อพระใสได้เนี่ย
อ้ากูน่ะลูกพ่อพระคุณนั่นเนี่ย
โอ้
นะเอา โอ้ย
มึงอย่าเล่นสุมุกอะไรอีปอบมึง
เป็นนักเรียนต้องร้องเพลงนี้
ร้องเพลงไหน
โรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูกินเหล้านอนเวรเด็กๆเอายางมาเต้นคุณครูนอนเวรเด็กน้อยเต้นยาง กอกอกอ ขอขอขอ
อีจืน
ร้องเป็นบ่
จืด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 กูสนใจจังหวะว่างัน
ฮะ บ่
เอามาอีก
มันสิมีอีกแม่นึงเนี่ยบัด
เพลงไหนเพลงไหนบัด
จากอีตุมองไงอีขึ้นมาอีหัวเขาบัด
เออเล่นเล็กหน่อยเล่นสมัยตะกี้
เบิ้งเบิ้ง เบิ้งไฟเบิ้ง
จ้อนขินพร้อมเด้
เออเออโอ้ยขาขาแม่
ขา
โอ้ขอจะขาเนี่ย
จะไปยัง
ที่ไปหอยต้นไม้
โอ้ย
มันขอมันง้อดีให้เอา
กิ้งกล่องแก้วแมวยังตกตะลาง ไม่มีผักตกกะก่อไผ่ ผู้ใดอยากได้เอาไม่ไปเคลียร์เอา
อุ้ย
โอ้
เป็นยังอ่ะ
เป็นยังบาดเนี่ย
เบาหวานกูขึ้นแล้ววะ
ไป
อย่าเตือนเตือน
อะ
กูมาสองจังหวะเมื่อกี้นี่
ฟ้องกันมาให้หนู
เออ
มันลงท้ายที่ดีอีนี่มันเต้นดี
ให้จังไหน
ที่ไหนอยู่
ขออีกจักรอบ
ขอคอยจักรอบ
น้อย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 
ให้ให้ผู้ใดเต้นอยู่นี่
นี่นี่เต้น
เอา โอ้ย
ยิงกล่องแก้วแมว
โอ้ยเดี๋ยว
อย่างนวดก็ได้ดอกเบาหวานมันขึ้นแล้ว เบาหวานมันขึ้นแล้ว
กูจะ นักเรียนเอ้านักเรียนจังไหนอยู่เนี่ย
จัก
ส่งผมแหม
แม่นี่หลีดิ
ตัดผมมาบังบาดเมืองเมืองโอ้ยว่ามีกี่กล้วยตกแต่ทางลาดยาง
เออ
สร้างเมาเราที่ตัดให้มึงเนี่ย
พูดว่าเดีย
เป็นนักเรียนผู้หญิงเนี่ยข้างหลังเป็นบ๊อบ
อืม
ข้างๆอย่าให้เลยแต่
ไม่หยังแต่
แต่หูเนี่ย
โอ้แต่คนโอ้
แล้วอย่าให้เลยคิ้ว
เออ
กันให้ยังเนี่ยมึงกันให้ยังกันให้ยังเนี่ย
เออ
กันหมาถาม
โอ้กูมาถามอะไรกันแล้ว
พ่อใหญ่ที่พี่ถามบ่
บ่
ถ้าบ่ถามว้าย
ไม่ฮะ
โอ้
ไม่ฮะ
พระเจ้าบริบฝันเลยว่าจะได้ออกเทวทัต
เรียกว่าโทรทัศน์
อีหานี่มันเป็นอย่างกระดอกเด็ก
ออกโทรทัศน์
โทรทัศน์
โทรทัศน์บ่มันเทวทัศน์
เออออกคักๆจะมาได้ออกโทรทัศน์มืออื่นจะไปออกท่อเอาหลุดในวัด
โอ้ย โอ้
กูไปเพราะได้หรอกกูไปออกเพราะได้กูมีภาระอยู่
ที่
อุ้ย
ได้ได้ออกโทรทัศน์อีหลีบ่พวกหน่อยเอา
กล้องจับจะน้อยสีแอปแบลไอ้เบิ้ง
เออจับจับจับ
กล้องกล้องจับหน่อย
เออจับ
โอ้ย
เด็กหน่อย
ปาดกลัวมันงูจงเฮาบัด
เด็กน้อยบ่ไข่กัน
เดี๋ยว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 ให้กูออกด้วยกล้องอยู่ไหน
เออ เออลองลองมึงลองลองมึงดู
อย่าลำยังสิ
ลองลองลองมึง
เอาให้มันออกเนี่ย
โอ้ยกลัวมันคงไม่ตายว่ะ
โอ้ปาน
แม่น้องแม่น้องออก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 น้ำกันออกน้ำกัน
แม่แม่ก็ออกน้ำว่ะ
เออ
เอาเอา
One, two.
โอ้ย
ปาดมางามแท้ โอ้ยบ่กล้าว่า จะบอก
ยังบ่นี่
จะบอกกูว่าทุเรศอะไรผู้เบิกเงินไงเลย ไอ้ก็เอทีเอ็มพอดี
เออ
ต้องทนุถนอมต้องทนุถนอม
เออ
ต้องถนอมน้ำใจของเธอ
ผู้นี่แหละ อืม เอาบัดนี้พี่น้องน้องไข่
เธอจังเสียกด เอ ที เอ็ม
จ้า
ถ้าลังเทียเออเลย
เอาบัดนี้พี่น้องน้องไข่หน่อย
สวัสดีพี่น้องอ่าชาวจังหวัดหนองคายและก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายเจ้า
อ่า เนี่ยเจ้าเจ้า
เอา
อุ้ยคือบอกมวนแท้
สบายดีเจ้าสบายดี
มีเจ้าเบิดบอก
เจ้า เจ้าเหมือนเจ้า
ลงถ่ายวัดเจ้าแม่นบอก
เจ้าวัด
เจ้า
โอ้ยคบพี่น้องฟังใส่ดีเด้
เมี่ยง
ให้ถามแน่
ถามว่า
ว่าอย่างจะมีเจ้าเบิด
เจ้า
แอน
วิ่งคบได้ก็ดีกันพาไปตลาดกันนะ
อืม เมี่ยง
เอาย่างไปได้ตลาดเด้
เออ
ไปเห็นในโซ่ลุ่มรถมีแต่คันงามๆรถไผ
เออรถเก๋งรถเก๋ง
รถเจ้า
น่า
โอ้ ป๊าด ยายจืนมีรถยางกระทันหัน
ไอ้มันซักตายรุ่น
วิ
ย่างก็ไปเองไปพ่อลั่น
จับมือดิพี่สุดละสุดละ
กูสิ
เออสนับสนุนกันสนับสนุนกัน
กูสิรวยย้อน กูสิรวยย้อนพี่น้องฟังเวียงนะ
เออ
เออ
ไปฮอดล้านท่องบัด
เออ
พอสิถามเนี่ยไม่ต้องเสียใหญ่ๆเลย
เออ
เป็นหยังเดียว
ลานทองเจ้า
เป็นเสียสีทัดใจ
โอ้ย ไม่ยังอีก
ดีใจแล้วก่อย
เออ
ร้านท่องเจ้า
เออ เออ ไม่ยังอีก
นี่ฮานี่มันถีบมดลูกกูได้เนี่ย
เอ้า มีบนลูกอยู่ที่เดียวเลย
มัน
นี่
มันมีการบอกหมู่กันพร้อม
เดี๋ยวเอาเสียเอาเสียเอาห้องเพลงให้ฟังหน่อย
ห้องเพลงบ่เจ้า
เออเพลงลูกทุ่งเด้อ
เจ้า
อันบ่เจ้าบ่ได้ที
เจ้า
โอ้ย ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งเพราะเพราะน่าฟังน่าฟังหน่อย
เพลงนี้ที่ขอมอบไปกับพี่น้องฟังไทยและกับฟังลาว
ครับผม
โดยเฉพาะพี่น้องบ้านสีฐานไตบ้านกล้วยแดง
อืม
บ้านหยังเกาะ
ย่างไปเอฟซี
อันนี้บ้านบ้านบ้านไหนเจ้า สีฐานอ้าย ได้ตุ่มมามาบ่เจ้า
อ๋อเป็นอย่างคือจังหูจังพี่น้องบ้านสีฐาน
กูจักอยู่เจ้าเพราะว่าพี่น้องทั้งนั้นเพราะว่า อีน้องน่ะเกิดอยู่พุ่นละเจ้า
อ๋อ
อีน้องเกิดอยู่ฟังนั่น
เจ้า
อืม
จ้ะ
เกิดอยู่ฟังพุ่น
มึงสั่งบอกมึงสั่งบ่ตายเนี่ย
อีห่าเนี่ยกูเกิดอยู่ฟังพุ่นกับจิกูตายใส่พี่น้องบ้านคุ้ยแดงบ้านบ้านคุ้ยแดงอยู่ใส่เจ้า
บ่แม่น
พูดพูดพูดไม่พูดเดียว
มีผู้เดียว
เห็ดเอาเนาะอยู่
พูดพูดไม่อยู่ไกลๆคุณ
เออก็วางกันโอ้นางห้าดอก
อ่ะเอาร้องเพลงยังร้องเพลงยัง
แค่หยัง
สิลองเพลงมาเยี่ยมอองถอดดำเลยเพราะว่าพี่น้องเราไม่เคยลองหม่องใดมาก่อนเลยเจ้า
แค่หยังน้อเนาะ
เออที่ไหนมาก่อนที่ไหนมาก่อน
เจ้า
อ่าเพลงอะไร
โฉมฉี
ก็
สมศรี
สมศรี
โฉมฉี
ยิ่งยงยอดบัวงามสมศรี
โฉมฉี
โอ้
โอ้ย
มันเป็นอย่างจังเป็น
เอามันมันเป็นยังก็เป็นโฉมฉี
อ้าวก็ว่าเป็นเรื่องแปลกเด้
ไม่ยัง
เนี่ยออกมองแคววากๆเห็นไหม
โอ้
แล้วฟันปลอมก็ใส่ให้แล้วแล้วทำไมไม่ใส่ออกหน้าเวที
เออ
อ๋อที่แม่ไปผ้าไปใส่นั่นน่ะมันเป็นแขวหมาเจ้า
เอา
สิถามเนี่ย
โอ้ย
เบิ่งจังไดจังไดจังหูว่าเป็นเขียวหมา
โอ้ยใส่ย่ำไหนคืออยากกินฉี่ย่ำนั้นเลยเจ้า
โอ้ งั้นงั้นไม่ต้องใส่ดีแล้วอ่ะร้องเพลงสมศรี
ลองไม่ได้ดอกเจ้า
เฮ้ย
ทำไม
ต้องมีดนตรีเจ้า
อ๋อ
มีเครื่องเป่าพระเจ้า
อ๋อ
เอาอาเต๋อ ขอหลานยายจื้นนี่
เอา
อ๋ออ๋อ
หลานยายจื้น
อ๋อ
ดนตรีเอกเครื่องเป่า
ว่าสิบ่ให้มันออกตอนนี้หลานข่อยก็ได้
เสียมันออกตอนไหน
ตอนเขาเก็บเวทีแล้ว
เก็บไว้ที่
เออ
เสียมันออกมาอย่าง
ออกไปหาเก็บไม้ลูกชิ้นเฮ็ดเสียน้อยไฟไป หลานข่อยหลานข่อย
เต๋อเต๋อ อ่าอ่าเป้า อัน
หลานหลาน
ร้านร้านนี้นี่เนี่ย
หลานนี่นี่
ร้านแบบไหน
อ่าน้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อยนะ
โอ้ แล้วกูลอง เป่าได้บ่สมศรี
ได้ครับ
อ๋อ
ใส่
ผู้นี้นะ
ผู้นี่น่ะที่มาเป่าให้ร่องน่ะ
เออเออเออผู้นี้
โอ้ยเบิ่งสารลูกกัดแต่งตัวเด้อพี่น้องมาหลายๆมีให้เกียรติพี่น้องแน่ เบิ่งดูน่ะมึงอื่นมึงอยากไงบอกขาวมาตัดเสือเนี่ยเอาบ้านหน้าต่างมาตัดกันเนี่ย เบิ่งเสือขาวหรือเบิ่งข้อเสือหรือเป็นเสือเกิบเบิ่งส่งกระดำเกิบกระดำเบิ่งไปเบิ่งมาน่ารักอ่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ยิบผักอีหลีเลย
แต่ อืม
เป็นใหญ่รสชาติ
เข้ม
เข้มมือหรือเข้มแก้ม
เข้มมือ คนอะไรก็ไม่รู้ว่ายิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งนายก
อะไรยิ่งนายก
ยิ่งรัก
โอ้ย โอ้ย
เต๋ออะไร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 เต๋อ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 
อ้าว เฮ้ย เจ้าเป็นหยังล่ะยายจืน
อีหยังละพวกหัวตาแคว
ไม่ยังจะฟ้องมาไก่ป่านนี้
จักแล้วขาวเป็นเป็นตับหลดแล้ว
อันยังมาอยู่ทางนี้แล้วนี่กระไดอันตราย เออ
โอ้ยกูไปใส่ก็บ่ได้
เออ
เออ
ตายมึงบัดขลอกบ่ได้มึงใบลอยมึงปิวแท้
เออ
แต่ปากทกปากคอกลางมึงกับที่ร้องได้บ่แค่นั้นละ
มันมันลองเดี๋ยวคนไหน
เขาจะร้องได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจังลองให้สมศรีกัน
เต๋อ
มั
มักเจบอ
มักมักเจปะ
มักปะจ๊ะ
ขี้เดียดครับ
นั่น
ขี้เดียดแม่งไปเนี่ย
เป็นคำตอบสุดท้ายที่เดียว
ขี้เดียด
เต๋ออย่าว่าแต่เต๋อเลยเจยังขี้เดียดตัวเจ้าของเลย
อืม
มิวสิก
โอ้
เอา
โอ้ โง่หลอกขาบไปเลย โอ้ โอ้
โอ้ยท่าแม่โอ้ยอีกระเทยเถา
ข้างล่างเขาก็คอยอีก
โอ้ย
ศาสตร์นี่ทั้งศาสตร์กูสิบ่กินหมกหวกจักเถี่ยเลย
เป็นอย่างเกิน
มันคือหวกเน่า ซุ่มนี่บ่ใส่ฉี่ก็แซ่บเลยดิ
กัน
คันใส่ฉี่นะไม่แซ่บนะซุ่มนี่นะ ต้องใส่ฉี่ให้มันหัดมันจะไปจะกินเออ
แม่นความเขาเราอุดเกิดมาจากไหนก็จังผู้ให้คัก
ยากจังผู้ให้ยังกระดอกกระเดีย
หนาว่าสันว่ามันเลขสามกับหลังหัน
อุ้ย
ค่ำกับผู้ให้สองค่ำกับผู้ให้
มีหอดคำสามผู้ให้อีกกูแล้ว
เห็นว่าเขียให้แดดมันหอดกูจักเขาหมอยู่เด้อ
โอ้ย ผมกับผมห่างๆ
ถามเนี่ยผู้ใดผู้สวยผู้งามน่ะถามเนี่ย
แมนบัดแมนบัดพี่น้องฟัง
อยู่หน้าเวทีงามเบิด
พี่น้องฟังเวียงพี่น้องฟังไทยงามบัดที่เจ้าผู้ให้
เออ
เออ
ที่นี่
ฟังดีๆทั้งสวยทั้งงามน่ะฟังให้ดีส่วนมากผู้สวยผู้งามน่ะมักจะหนาแตกแต่ว่าคนหนาแปลกสแตกได้เมื่อคืน
ทำไม
ขออนุญาตเด้อ
ไปยังเหรอจื้น
ไปเมียนปิ้งไก่ข่อยก่อน
เป็นหยังคือเป็นเงินจริงใจ
ไปยังเหรอ
บ่เมียนบ่ได้คนหน้าแปลกสิสแตกของข่อย
โอ้ พ่อใหญ่ชาลี
เออ
ถามในเขาเคยเห็นเขาไส้บ่
ฮะ
เขาไส้เอ้ยเคยเห็นเขาไส้
เห็น
เขาคอเคยเห็นบ่
เคยเห็นแชมป์โลกเนาะไม่จะไม่เคยเห็น
มวย
เขารับล่ะ
ไม่เคยเห็น
เอา
อันนี้นอนอยู่ในตลาดอยู่นั่นน่ะ
ว้า
เอา
เออ เพิ่นก็ยัง
ที่ไปบอก
เพิ่นก็ยังสีอันบ้ามาเบิ่งหลายมือแล้วเนาะง้อมง้อมง้อมเออ
เออ อ่ะสมศรี
เต๋ อ
นอนเอาแห้ง
จ้าเต๋อปลามวลมวลเด้ออ่ะมิวสิกโอ้ยมวนเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
อีผีขาบตับมึงเอ้ยเขายังไม่ได้เป่าหนังเลย
โอ้ย
วายเพื่อนสาวเห็นปะคะเลิศเดี๋ยวจะพาไปแต่ใหม่เด้อมือแรงเด้อ
เออ ว้าย
โอเค music ทุ่งนาด้านนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกินโคลนสาบความ
เนี่ย
ต้องถามดนตรีแล้วพวกร้องถือว่าเดียวนี้ เขาโป๊เพสมศรีเราในกระแดถูกแดดแดดดีได้ดีความหมาย
โหอยู่
เนี่ย
อยากได้หลายโพด
เออ
เสียหนาบ่
เสียแล้ว
ฮะเป็นน้ำหยังบัดนี้เป็นน้ำหยัง
เออ
โอ้
เป็นเป็นน้ำหยังเป็นน้ำไผ่
มึงคักมึงคักว่าขี่โพหวกบ้าน
เอาเอาแท้ได้ไหม ไม่ยัง
เขาเป่าม้วนม้วน
เขาเป้าถึง
อธิบายมาก่อนว่าเป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำหยางมาตีจากหูมันบ่
เออเออ
เออ
เต๋อเป้าถือบ่เต๋อเต๋อแกล้งแก้ได้นี่เต๋อยันแก้เกิดบ่
โอ้ย
ฮะยันแก้เกิดบ่
โอ้ยมันเป็นโรคไตตาย
คัน
เป็นโรคไตตายได้ไหมมันฉี่
มึงงูจักบอก
ไม่ยังบ้า
เป็นหยังไม่ไม่ยินนกเป็นหยังก็ด่ามึง
ไม่ยังอ่ะ
ไปยัง อุ้ยฮะเนี่ย
กูเจ็บปวด
เจ็บอะไรอีก
ในการแสดงมึงบังที่ละ
ไม่ยังอ่ะไม่ยังอ่ะ
เออ
จับมวยตามมาบังมึง
เออ
แค่แต่เด็กที่ละลูกกูหักมึง
เออ
ว้าย
ว้าย
โอ้ย มาแต่ไทยอีกอีนี่ก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้า ดสังกาเป็นกระเทยแต่ผู้ให้ปานนี้เหรอ
โอ้ ฟันเฮานี่แอบไปปันใดก็บ่ฟังตัวละจืน
มาแล้วผีก็เป็นผีคือเก่าเลย
กูเรียนอยู่ทุกมือทุกมือกูจะบอกกล้าจังสี่เลย อีนี่จังมันมาแต่ใสมาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังสี่เฮ็ดแบบนี้ไม่ได้คำนาคำตา
หลานกูหลานกู
เอาขอโทษขอโทษเย้มึงนี่เปิดโอกาสให้เย้เย้ฉายไปเลย
หลาน หลาน หลานกูหลานยายยายยาย
จ้า เตยยายเขาเฮ็ดจังเทื่อได้แบบนี้ได้เข้าใจบ่เจ้หึง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดโอ้โอ้ โอ้ว้าย
ไป
โอ้ยเป็นโรคไตตายในแม่สุชีมดูหลายเลย
อ่ะผู้ใดจิเป่าวะ
เป่ามาถือว่านี่ขันเป่าถือเนี่ยเจ๊ละรอบได้ตั้งโดดแล้ว
เป่ามาถือเป็นบ่เต๋อ
เป่าบ่เป็น
ขี้ไล่ประเดประดาประดาเพลงชบฉีบ่
เป็นหลานเจ้าของจังไดจังบ่ได้มีสิทธิ์มีเสียงหยังเลยบ่จืน
สมศรีสมศรี
ขี้ไล่เลย
ว่า
บนมันจะให้ไผล่ะ
โอ้
อ่ะ
มันต้องความแม่
เอาเงินมาเพิ่นแน่เนี่ย
กูออก กูออกมาบ่ท่านจะซื้อหรอก <laughs>
อย่าฟ้า ล็อกจังหวะขนาดนี้เลย
โอ้ยอย่าไปซ่าเรียกขึ้นอย่าไปซ่า
เออเนี่ย
ที่เป่าเพลงสมศรี เราบ่ถูก
เออ เออ
เออได้กินเหล้าให้
เออเออ
ไปเลยบ้านนี้กูบ่มีจังหวะสองแล้วบัด
เฮ้ย สุด
เอาพี่แล้วมันเบิดแล้วแม่อีจืนเอ้ยจะเป็นมึงสวนรวดได้ทีเนาะได้มาทั้งสามใบแม่
ตุ๊บ บ้านเบิดนี่แต่ว่าเสียงแล้วย่านเอาอีก เอาจะให้ผู้ใดบ้านเนี่ยให้อาเต๋ออืม
อดว่าแน่ให้ผู้อื่นแน่
เอา
ขนาดเป่าเพชรมาถึงยังให้อยู่
จะใส่แต่ย่ายจืน
กี่ไร
อัน
เจ้าจะเห็นหยังบัด
อันประชาชนที่เคารพรัก
ทำไมครับ
รางวัลที่ออกข้างเคียงไม่มีเลยเหรอ อันนี้ก็มาอันนี้ก็มาก็มาบ่ถึงว่าจักอย่าง
เอาฟังเพลงฟังเพลง
เดี๋ยว จะฟังเพลง
เออเอาฟังเพลงดีกว่าเอา
จะฟังเพลง
อ่ะ
โอเค
เพลง
เจ้าเทียนหยังเนี่ย
เนี่ยคุยกันโดนเพลงยังก่อน
สมศรี
ที่เป่าแท่นหลานได้บัดนี้
โอสิเป่า
อืม
มาครับพี่น้องครับจานจื้นจะเป่าครับ
โอ้ย เบิ่งหน้าแน่เท่าไปได้สิได้บ่เอิ้นจัน
เปิ้นหยังสั่น
กะละมังไป
โอ้ย โอ้ย อ้าวเป่าเป่าเป่า
เพลงยังก่อน
สมศรีถามกูกูเลยลืมนิดเดียวนี่ก็ได้ เป่าเว้ย ม้วนม้วนนี่เพ่ง
ปะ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 น้องให้กำลังใจ
หลีกยุไฟหลีกยุ
เป่าบ่ได้ดอกเม็ดเม็ด
จะเจือน เจ้าเป็นอีหยัง
โอ้เหม็นเหม็น
โอ้ย
เหม็นกับว่านามาแสดงอาการอยู่หนาเวที
เอาเหม็นกันแสดงกันมาดิ
พี่น้องหลายๆแบบนี้ให้เกียรติร้านเจ้าของได้ไหมหาว่าร้านเจ้าของปากเหม็นเนี่ย
กูไม่ได้ว่าบอกเตอปากเหม็นนะเพราะว่าอันนี้มันเหม็น
นั่นแหละเขาเรียกว่าตีวัวกระทบคาด
โอ้ยให้มันตายรถกูให้มันเลยจังหัน
มา
แล้วกูก็บอกว่าเหม็นเอามาเสียดมบ้างเหรอ
ว้าย
โอ้ คุณรู้อะไรเจ้าน่ะ
เต๋อเขาว่าเต๋อปากเหม็นนี่อายเขาบ่
อายครับ
เขาต้องพิสูจน์ว่าเขาบ่ปากเหม็น อ้าไปเลยเต๋ออ้าเบิ้งอ้าพิสูจน์อ้า
อ่ะ
อ้าเดี๋ยวเจ๊จะพิสูจน์ให้เบิ้งอ้า อ้าวกินมาดา ข้างคุณรู้เต๋อเพิ่นบ่เห็นข้างคุณอ้าข้างคุณ โอ้กินฮาลาอีส
เข้าไปนี่กูจะไปทุบขวดน้ำหอมกูที
มันเป็นหยัง
กินฮาลาอีทมาแต่คนครับ
เต๋อ อ้า
อ้าว
เอากันแน่เอากัน
อ้าวปุ๊ด
เอากันแน่
เป็นหยังละวุฒ
โอ้ยเต๋อให้กูกันหายใจก่อน คนอีหยังกับพวกหูหน้าตาดีดีรถดูดซ่วมกับไปควมในท้องมึงจะคัน ไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บบ่บ่บ่ต้องเฝ้าแล้ว
โอ้ โอ้ย
ไม่ไงประกล้าเป้าหรอวะ
วันนี้สิได้ร้องสัน
ไป
เอาร้านก่อนดีกว่า
เอาก็ได้ล่องตัว
เอาร้านก่อนมาในในมานี่ใน
บ่หลานปล่อย